ค่ะทุกคนวันนี้พี่ไข่กุ้งจะพามาแพ็คเครื่อง iPhone สิบห้า Pro Max ให้ดูนะ ลูกค้าคนนี้เนี่ยเป็นลูกค้าที่ผ่อนในโปรเดือนของแถม สี่สิบ ชิ้นด้วย แล้วก็ลูกค้าได้ Care Bear ไปด้วยนะคะ นี่บอกได้เลยว่าได้ สอง ต่อเลย อันนี้ก็คุ้ม อันนี้ก็คุ้ม หรือว่าจะเป็นของแถม สี่สิบ ชิ้นก็คุ้มเหมือนกันนะ เรามาดูกันเลยว่าของแถม สี่สิบ ชิ้นแล้วก็ Care Bear เนี่ยจะได้อะไรไปบ้าง เราก็มาดูก่อนว่ากล่องหนึ่งกล่องจะพอไหม ถ้าไม่พอพี่ไข่กุ้งก็คือเตรียมกล่องไว้แล้วสองกล่องนะ นี่นะคะ ทุกคนอย่างแรกเลย เราก็คือจะต้องใส่ถุง bubble ให้ลูกค้าก่อนนะ เพราะว่าจะต้องกันกระแทกนิดนึงเนาะ ก็ใส่ไปค่ะแล้วก็ต่อมานะคะ เราก็จะใส่ของแถมลงในนี้กันเลย สี่สิบ ชิ้นเลยนะ อย่างแรกเลยที่เราต้องใส่ลงไปเลยห้ามลืมเด็ดขาดนั่นก็คือเครื่องของลูกค้าค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามานับด้วยกันนะคะว่า สี่สิบ ชิ้นเนี่ยร้าน Salmon Phone จะให้ถึงจริงๆหรือเปล่า มานับด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เป็นเคสก็เอาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็นของน่ารักน่ารักบ้าง อันนี้เลยมิกกี้เมาส์นะคะ อันที่เจ็ดค่ะ แปดเลย แล้วก็เก้านะคะต่อมาจะเป็นเซตอุปกรณ์การเรียนกันบ้างดีกว่าค่ะตะกี้เป็นเซตกล่องน่ารักน่ารักแล้วเนาะตะกี้เก้าแล้ว อันนี้ก็มาสิบ สิบเอ็ดค่ะ สิบสองน่ารักมากเลยนะคะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าค่ะ สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็สิบแปด สิบเก้าค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่ก็กระจกน่ารักน่ารักยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบสอง สามสิบสาม อีกที่สามสิบสี่ค่ะทุกคน สามสิบห้า สามสิบหกก็โอเคตะกี้ลืมใส่อันนึงนับเป็นสามสิบเจ็ดแล้วกันเนาะ สามสิบแปดค่ะพวงกุญแจน่ารักน่ารักสามสิบเก้าค่ะทุกคน แล้วก็สุดท้ายเลยของแถมอันดับที่สี่สิบค่ะ ตุ๊กตา Care Bear สี่สิบนี่เลยค่ะทุกคนสองกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมส่งให้ลูกค้าได้เลย เดี๋ยวลูกค้าจะมานัดรับตอนบ่ายโมงนะ ใครที่อยากมานัดรับหน้าร้านแบบนี้ก็คือทักหาแอดมินแจ้งแอดมินมาได้เลยนะ สามารถมานัดรับหน้าร้านได้เลย หรือว่าใครที่สนใจอยากผ่อนกับ Salmon Phone เนี่ยจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ และของแถมน่ารักน่ารักแบบนี้จะไปอยู่ในมือของลูกค้าแน่นอนค่ะ วันนี้พี่ไข่กุ้งไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย